ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
วิธีเลือกซื้อ router Wi-Fi ควรพิจารณาจากคุณสมบัติข้อใดบ้าง ทุกคนต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงทำงานได้เสถียร ซึ่งการจะรับประสบการณ์ที่ดีเหล่านี้ได้นอกเหนือจากคุณภาพของผู้ให้บริการแล้ว ฮาร์ดแวร์ที่เราเลือกใช้ก็มีส่วนสำคัญด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับ router router ที่มีหน้าที่สำคัญในการกำหนดเส้นทางของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต ภายในบ้านหรือที่ทำงานของคุณ พร้อมกับปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทั้งแบบมีสาย ใช้สายแลนและไร้สาย ใช้ Wi-Fi ให้แก่ผู้ที่ใช้เครือข่ายภายในองค์กรหรือภายในบ้านของคุณ โดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะใช้งาน router ที่ทางผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต Internet Service Provider ไอ เอส พี แถมมาให้แต่เราก็ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่แล้ว router ที่แถมมามักจะเป็น router ธรรมดาที่มีคุณสมบัติพอใช้งานได้เท่านั้น การใช้งาน จึงอาจทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ได้ไม่ดีอย่างที่คาดหวังทำให้ผู้ใช้หลายคนเลือกที่จะซื้อ router มาเปลี่ยนใหม่ด้วยตนเอง การเลือก router มีสิ่งที่ต้องพิจารณาอยู่หลายอย่างในท้องตลาดก็มี router ให้เลือกมากมายหลายรุ่น มีคุณสมบัติการทำงานที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ได้ครอบคลุมทุกกลุ่มในบทความนี้เราก็เลยมีแนวทางการเลือกซื้อ router มาแนะนำเพื่อคุณผู้อ่านจะได้เลือกซื้อ router ได้อย่างตอบโจทย์ความต้องการกันง่ายขึ้น รองรับ Wi-Fi หก หรือมาตรฐานความเร็วสูงอื่น ฮ่าฮ่ารองรับคุณสมบัติ Quality of Service คิว โอ เอส รองรับคุณสมบัติ U MIMO จำนวนเสาของ router มีจำนวนพอร์ตอินเทอร์เน็ตและพอร์ต ยู เอส บี เพียงพอหรือไม่ รองรับการปรับแต่งเฟิร์มแวร์ Custom Firmware หนึ่ง รองรับ Wi-Fi หก หรือมาตรฐานความเร็วสูงอื่น ฮ่าฮ่าหากจะซื้อ router ใหม่มาใช้งานในปีคศ สองพันยี่สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้สิ่งแรกที่ควรให้ความสำคัญเลยคือควรเป็น router ที่รองรับมาตรฐาน Wi-Fi หก อี แปดศูนย์สอง สิบเอ็ด เอส ซึ่งเป็นมาตรฐาน Wi-Fi เวอร์ชันล่าสุด Wi-Fi เจ็ด เปิดตัวแล้ว ก็จริงแต่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น ด้วยประสิทธิภาพของ Wi-Fi หก อี ผู้ใช้จะได้รับประสบการณ์ที่ดีจากเทคโนโลยีล่าสุด ที่มีความเร็วสูงกว่าเวอร์ชันก่อนได้คลื่นความถี่ หก กิกะเฮิรตซ์ที่มีความเสถียรดีกว่าคลื่นความถี่เดิมอย่าง ห้า กิกะเฮิรตซ์และ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ที่ใช้งานอยู่ในมาตรฐาน Wi-Fi เวอร์ชันก่อน ข้อมูลเพิ่มเติม Wi-Fi สอง สี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ และ หก กิกะเฮิรตซ์ คืออะไร แตกต่างกันอย่างไร และเลือกใช้มาตรฐานไหนดี โดยเฉพาะหากคุณเป็นเกมเมอร์ หรือสตรีมเมอร์ ควรจะเลือก router ที่รองรับสัญญาณ Wi-Fi คลื่นความถี่ในย่าน ห้า กิกะเฮิรตซ์ หรือ หก กิกะเฮิรตซ์ มาใช้งานเพื่อลดค่าค่า latency และสัญญาณรบกวน ซึ่ง router รุ่นใหม่ๆ ในปัจจุบันจะมีรุ่นที่สามารถปล่อยสัญญาณได้ครอบคลุมทั้ง สาม ย่านความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ และ หก กิกะเฮิรตซ์ เลยตอนเลือกซื้อก็ควรอ่านสเปค หรือสอบถามผู้ขายว่า router ที่เลือกรองรับสัญญาณดังกล่าวหรือไม่ วิธีเลือกซื้อ router Wi-Fi ควรพิจารณาจากคุณสมบัติข้อใดบ้าง สอง รองรับคุณสมบัติ Quality of Service คิว โอ เอส Quality of Service คิว โอ เอส เป็นคุณสมบัติหนึ่งที่มีอยู่ใน router รุ่นใหม่ๆ มันช่วยให้ router สามารถจัดลำดับความสำคัญของข้อมูลในเครือข่ายได้ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังใช้งานวิดีโอคอลอยู่แล้วแฟนของคุณนอนกลิ้งดูซีรีส์บน Netflix คุณสมบัติ คิว โอ เอส จะช่วยให้คุณมั่นใจว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีแบนด์วิดต์มากพอที่จะให้คุณใช้ในการสนทนาวิดีโอคอลได้อย่างราบรื่นด้วยการให้ความสำคัญกับข้อมูลที่ใช้การสื่อสารอยู่เหนือกว่าการดาวน์โหลดข้อมูลของ Netflix ด้วยความสามารถของคุณสมบัติ คิว โอ เอส คุณจะได้รับประสบการณ์อินเทอร์เน็ต ในการติดต่อสื่อสาร หรือเล่นเกมออนไลน์ได้อย่างราบรื่นลดปัญหาและจากค่า latency ที่สูงขึ้น เมื่อมีการรับส่งข้อมูลขนาดใหญ่อย่างเช่น การดาวน์โหลดไฟล์ YouTube หรือ Netflix สาม รองรับคุณสมบัติ U M I M O U M I M O ย่อมาจากคำว่าว่า Multiple Input and Multiple Output คุณสมบัตินี้ช่วยให้ router สามารถส่งสัญญาณไปยังอุปกรณ์ที่อยู่ในระบบเครือข่ายได้หลายจุดในเวลาเดียวกัน ซึ่งมันจะช่วยลดค่า latency ให้ต่ำลง และลดปัญหาสัญญาณรบกวนกันเมื่อมีผู้ใช้เป็นจำนวนมากกว่าหนึ่งคนบนระบบเครือข่าย หากคุณใช้งานอินเทอร์เน็ตเพียงคนเดียว ในบ้านคุณสมบัติ M U M I M O อาจไม่ได้ใช้ประโยชน์มากนักแต่สำหรับบ้านที่มีคนอยู่บนเครือข่าย หลายคน หรือมีอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ตลอดเวลาเป็นจำนวนมากการเลือก router ที่มีคุณสมบัติ M U M I M O ก็เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน สี่ จำนวนเสาของ router router รุ่นเก่ามักจะมาพร้อมกับเสาสัญญาณแค่เพียงหนึ่งถึงสองเสาเท่านั้นแต่ใน router รุ่นใหม่ๆ มีจะมาพร้อมกับเสาเป็นจำนวนมาก โดยทั่วไปอาจจะมี สามถึงหก เสา และหากเป็น router รุ่นเรือธงระดับสูงก็อาจจะมีมาถึง แปด เสาเลยทีเดียว เสาสัญญาณของ router ยิ่งมีจำนวนมากยิ่งช่วยเพิ่มความเร็วและความเสถียรในการส่งสัญญาณ Wi-Fi ไปยังอุปกรณ์ตัวรับได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน router ที่รองรับคุณสมบัติ M U M I M O นอกจากนี้เสายังสามารถปรับทิศทางเพื่อช่วยให้สัญญาณพุ่งตรงไปยังตำแหน่งของอุปกรณ์ได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในขณะที่ใช้งาน อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญของเสาสัญญาณ router คือยิ่งมีเสามากเท่าไหร่ router ก็จะมีแบนด์วิดต์ในการส่งสัญญาณมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งมันจะช่วยให้ความเร็วในภาพรวมของระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสูงขึ้นด้วย ห้า มีจำนวนพอร์ตอินเทอร์เน็ตและพอร์ต ยู เอส บี เพียงพอหรือไม่ router แต่ละรุ่นจะให้จำนวนพอร์ตอินเทอร์เน็ตมาไม่เท่ากัน และพอร์ต ยู เอส บี ก็อาจจะมีหรือไม่มีให้ก็ได้หากคุณต้องการใช้พอร์ตเหล่านี้ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ก็อย่าลืมตรวจสอบว่ามีพอร์ตพอต่อความต้องการหรือเปล่า พอร์ต ยู เอส บี สีแดงสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองสีดำแตกต่างกันอย่างไร แม้ router จะสามารถปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ได้แต่สำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญ เรื่อง latency โดยเฉพาะนักเล่นเกม ก็จะนิยมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบมีสายผ่านพอร์ตอินเทอร์เน็ตกันมากกว่า เพราะได้ความเสถียรและค่า latency ต่ำกว่าการเชื่อมต่อแบบไร้สายมาก ในส่วนของพอร์ต ยู เอส บี ก็สามารถใช้ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้หลายอย่างเช่นเครื่องพรินเตอร์หรือฮาร์ดไดรฟ์เพื่อแบ่งปันอุปกรณ์ให้เข้าถึงใช้งานได้ง่าย จากอุปกรณ์อื่น ที่อยู่บนเครือข่าย หก รองรับการปรับแต่งเฟิร์มแวร์ Custom Firmware ต้องขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าความสามารถนี้ไม่จำเป็นสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง ที่น่าสนใจจนอยากจะกล่าวถึง หากคุณเป็นคนที่ชอบซุกซนปรับแต่งโน่น ตั้งค่านี้ router ก็เป็นอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งที่สามารถปรับแต่งเฟิร์มแวร์ด้วยการติดตั้ง Custom Firmware ให้มันได้ มันมีคุณสมบัติบางอย่างที่ router อาจจะไม่มีให้มาแต่เราสามารถใช้ Custom Firmware ที่ผู้พัฒนาโดยบุคคลที่ สาม สาม Third Party พัฒนาขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสามารถให้มันได้ โดยจะเป็นพวกคุณสมบัติที่ทำงานด้วยซอฟต์แวร์เช่น คิว โอ เอส หรือระบบเครือข่ายส่วนตัวเสมือน Virtual Private Network วี พี เอ็น ซึ่งการเลือก router ก็จะมีความยุ่งยากเพิ่มขึ้นมาอีกขั้น เพราะคุณจะต้องตรวจสอบข้อมูลบนเว็บไซต์ของผู้พัฒนาด้วยตนเองว่า Custom Firmware ที่ต้องการใช้รองรับกับ router รุ่นไหนบ้าง อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่เป็นสุลต่าน พร้อมจ่ายเงินซื้อ router ระดับเรือธงมาใช้ โดยไม่เกี่ยงราคา Custom Firmware ก็ไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่นัก เพราะผู้ผลิตจะใส่คุณสมบัติทุกอย่างมาเพื่อพร้อมใช้งานไว้อย่างครบครันอยู่แล้ว เป็นอย่างไรกันบ้าง ก็หวังว่าบทความนี้จะช่วยให้การเลือกซื้อ router ใหม่ของคุณผู้อ่านเป็นเรื่องง่ายมากขึ้นนะ ที่มา ดับเบิลยู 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 ดอท เมกทิเชีย ดอท คอม เน็ตเวิร์ก ฟรอม โฮม ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เอโคเอนไฟ ดอท คอม
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องราวดีๆที่วันนี้ได้นำมาฝากกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากติดตามช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดที่จะรับเรื่องราวดีๆที่ช่องนี้จะนำเสนอถึงหูทุกๆท่านเลยนะคะ ไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ถ้ามีเวลาจะมานั่งทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ